10 อันดับทีมที่ยิงประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกต่อหนึ่งฤดูกาลอันดับที่ 10 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1999 ถึง 2000 ยิงไป 97 ประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้คือภาคต่อของทริปเปิลแชมป์ที่ถึงแม้ฤดูกาลก่อนจะกำศึกหนักมาหลายรายการแต่เกมรุกก็ยังดุดันไม่เปลี่ยนซึ่งทีมนี้ก็ยิงเฉลี่ย 2.5 ประตูต่อนัดซึ่งสไตล์ฟุตบอลก็เน้นสปีดบวกกับความดุดันริมเส้นซึ่งในยุคนั้นก็เป็นยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่แมนยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์ลีกได้แบบขาดลอยและตอกย้ำว่าทีมนี้คือเจ้าแห่งพรีเมียร์ลีกในยุคนั้นเลยอันดับที่ 9 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 2002 ถึง 2003 ยิงไป 98 ประตูนี่คือยูไนเต็ดช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างแกนหลักชุดเก่ากับพลังของดาวรุ่งที่เริ่มแจ้งเกิดมาซึ่งยิงไป 98 ประตูจาก 38 นัดซึ่งเกมรุกก็เน้นความหลากหลายไม่พึ่งใครคนใดคนหนึ่งซึ่งทีมชุดนี้ก็ถูกจดจำว่ายังคงรักษามาตรฐานเกมรุกระดับแชมป์แม้ว่าทีมยังเปลี่ยนไปล่ะครับอันดับที่ 8 อาร์เซนอลปี 2009 ถึง 2010 ยิงไป 98 ประตูอาร์เซนอลยุคฟุตบอลสวยงามแบบเต็มรูปแบบต่อบอลเร็วเกมรุกไหลลื่นการเคลื่อนที่แบบไร้ตำแหน่งตายตัวซึ่งทีมของอาร์เซนเวนเกอร์สามารถยิงได้ถึง 98 ประตูและถึงแม้ว่าทีมนี้ไม่ได้แชมป์แต่แฟนบอลทั่วโลกนี่พูดถึงว่านี่คือยุคที่อาร์เซนอลที่เล่นบอลได้สนุกทีมหนึ่งในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยอันดับที่ 7 ลิเวอร์พูลฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ยิงไป 99 ประตูลิเวอร์พูลในยุคนั้นนี่บอกเลยล่ะครับว่าเกมรุกนี่ไฟลุกมากทั้งความเร็วแบบเหลือหลายเกม pressing สูงเปลี่ยนจากรับเป็นรุกภายในไม่กี่วินาทีและถึงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์ลีกแต่ทีมนี้ก็สามารถยิงไปได้ 99 ประตูแถมชุดนี้ก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่มีเกมรุกที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกยุคใหม่และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของลิเวอร์พูลในยุคท้าทายทุกแชมป์ล่ะครับอันดับที่ 6 แมนเชสเตอร์ซิตี้ปี 2022 ถึง 2023 ยิงไป 100 ประตู 100 ประตูแบบนิ่งๆแต่โหดซึ่งในยุคนั้นทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ครองบอลเป็นระบบทุกอย่างมีแบบแผนไม่จำเป็นต้องเร่งแต่เฉียบขาดทุกจังหวะซึ่งทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเกมรุกที่ดีไม่จำเป็นต้องหวือหวาแต่ต้องแม่นยำและก็เด็ดขาดเท่านั้นเองแหละครับอันดับที่ 5 ลิเวอร์พูลฤดูกาล 2013 ถึง 2014 ยิงไป 101 ประตูฤดูกาลที่แฟนหงแดงทั้งรักและทั้งเจ็บเพราะว่าในฤดูกาลนั้นก็ยิงไปได้ 101 ประตูซึ่งเกมรุกนี่ก็ดุดันแบบทุกนัดสามารถเปิดเกมแลกแบบไม่กลัวใครและถึงแม้ว่าจะพลาดแชมป์ลีกแบบเจ็บปวดแต่ฤดูกาลนี้ถูกจารึกว่าเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลดูสนุกที่สุดกันเลยล่ะครับอันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล 2013-2014 ยิงไป 102 ประตูพรีเมียร์ลีกในยุคนั้นถือว่าเกมเปิดเต็มรูปแบบซึ่งซิตี้ก็สามารถยิงได้ 102 ประตูและก็เป็นทีมที่เกมรุกเฉียบคมกว่าทุกทีมในยุคนั้นซึ่งสามารถเก็บชัยในเกมสำคัญได้อย่างต่อเนื่องซึ่งในฤดูกาลนี้ซิตี้ก็สามารถกลับมาคว้าแชมป์แบบโคตรโหดได้กันเลยอันดับที่ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล 2019-2020 ยิงไป 102 ประตู ถึงแม้ว่าในฤดูกาลนั้นจะไม่ได้แชมป์ลีกแต่เกมรุกของซิตี้ก็ยังโหดไม่เปลี่ยนเลย เพราะว่าทีมนี้สามารถยิงไปได้ 102 ประตูครองบอลเหนือคู่แข่งแทบทุกนัดแต่ข้อเสียก็คือเกมรับนั่นเองแหละครับ ซึ่งมาตรฐานของทีมนี้ก็สามารถคงระดับไม่ต่างจากฤดูกาลอื่นเลย และซิตี้ก็แสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าแชมป์อาจจะหลุดมือได้ แต่คุณภาพในเกมรุกก็ไม่เคยตกเลย อันดับที่ 2 เชลซีฤดูกาล 2009-2010 ยิงไป 103 ประตู เชลซีในยุคแห่งความสมบูรณ์แบบภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลอตติที่สามารถยิงได้ถึง 103 ประตู ซึ่งทีมนี้ก็ครบเครื่องทั้งหน้าทั้งหลัง ความแข็งแกร่งบวกกับเทคนิคเกมรุกหนักแน่น แต่ก็ไม่เสียสมดุลในเกมรับ และในฤดูกาลนี้เชลซีก็สามารถคว้าแชมป์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยล่ะครับ อันดับที่ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล 2017-2018 ยิงไป 106 ประตู สถิติตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่ะครับ ซึ่งสามารถยิงได้ถึง 106 ประตู เป็นแชมป์ลีกได้แบบไร้ข้อกังขา ซึ่งในยุคนั้นก็เป็นฤดูกาลประวัติศาสตร์ของเป๊ปที่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้แบบไร้ข้อกังขา บอกเลยล่ะครับว่ายิงแบบไร้ปราณีกันเลยทีเดียว และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ